น้ำลดลงหลายตัวนี้ คลองไส้ไก่ รอบแปลงรอบสวนครับ น้ำลดลงเยอะเลย จากอาทิตย์ก่อน เป็นบรรยากาศยามเย็นครับ ที่สวนหนองกอยพัฒนาราษีไศล คลองนี้ยาวประมาณเกือบร้อยเมตรนะครับร้อยเมตรได้ ยาวไปถึงนู้นนะ เดี๋ยวเราต้องลอกคลองใหม่ ลอก เอาหญ้าเอาอะไรขึ้นนะครับ ข้างตลิ่ง ช่วงแรกๆช่วงนี้ไม่เป็นไรครับช่วงไกลไปนู่นจะหญ้าเยอะหน่อย เดี๋ยวเวลาว่างครับเราจะมาลอกคลองกัน เอาหญ้าออก ฝั่งนี้ด้วย ให้สามารถใช้นะครับเรือ พิฆาตเรือจู่โจม ที่เราทำกันเอง จากกระมังปูนครับกระมังผสมปูน บรรยากาศยามเย็นครับที่สวนของเรา <coughs> อันนี้ก็จะเป็นที่พัก ชั่วคราวครับทำเหมือนเพิงไม้แงมนะครับมีที่ทำกับข้าวนะครับ ที่ประกอบอาหารก็มีด้านข้างนะครับถัดไปที่มี ผ้าใบ ลายสีฟ้า ล้อมก็เป็นที่นอนนะครับก็เคยนอนอยู่ที่นี่ เกือบทุกอาทิตย์นะครับช่วงก่อนที่น้ำจะท่วม หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้นอนนะครับเพราะน้ำมันขึ้นสูง สูงถึงระดับนี่ครับระดับนิ้วชี้ของเราครับต้นมะขามเนี่ย สูงมากเลย เด็กๆเดินมาก็อาจจะ เกือบถึงคางครับ เลยไม่ได้มานอนช่วงหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับที่ทำไว้นะครับสามารถใช้ได้ เป็นแบบ ชักโครกเนาะ แต่ว่าตักน้ำราดเอา ส้วมชั่วคราว ก็ไม่ชั่วคราวครับคือถาวรนั่นแหละเพราะเรา ก่ออิฐอย่างดีนะครับต่อน้ำนะครับมีท่อต่อมาจากระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์นะครับหรือว่าโซลาร์เซลล์ ใช้อาบใช้ ได้หลายอย่างนะครับเข้าห้องน้ำเข้าส้วมนะครับน้ำสะอาดทำกับข้าวได้ นะครับ ตูก็จะเป็นแบบ ผ้าไวนิลเก่านะครับนำมาใช้ประโยชน์ก่อนเนาะเพราะว่า ยังไม่มีงบ มาทำตรงนี้นะครับ ทำทำเท่าที่มีก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ นอกจากเวลาจำเป็นนะครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวเนาะคนอื่นเขาก็เลยไม่ค่อยมา ใช้ด้วยก็เลยยังไม่ได้ทำประตูดีเท่าไหร่นะครับ จะมีผ้าล้อมไว้ กันเป็ดไก่พวกหมาเข้ามา ในแปลงในสวนของเรานะครับ ก็จะรกๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดนะครับ ไม่ได้มานานนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวผลไม้นะครับ เห็นว่าอินทผลัมของเรา ติดผลแล้วก็ลูกเกือบเท่านิ้วก้อยแล้วครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกันพรุ่งนี้เนาะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยว ดูแลต้นไม้ต่อ สวัสดีครับ